พร้อมแล้วนะครับที่จะออกเดินทางไปจังหวัดแพร่นะครับ Toyota Vigo Champ คันนี้นะครับ ลูกค้าติดเครดิตนะครับ ติดเครดิตนะครับ ดาว 39,000 บาท ตอนนี้ถึงปั๊มน้ำมันครับ เติมน้ำมันเสร็จแล้วนะครับ อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ตอนนี้เดินทางมาถึงขอนแก่น วันนี้จะไปส่งมอบโดยที่ลูกค้าไม่ได้มาดูรถอีกเหมือนกันนะครับ คันนี้ลูกค้าไม่ได้มาดูรถนะครับ ย้ำเลยว่าลูกค้าไม่ได้มาดูรถ ไม่ได้เห็นหน้าตานิพนธ์ดูนี่ดูผ่านกระจกก็ได้นะครับนี่นะครับนิพนธ์ออโต้คาร์นี่เลยนะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ หน้าดำเนี้ยก็วันนี้นะครับไปส่งมอบให้นะครับที่ อำเภอวังชิ้นนะครับ แล้วก็ เดี๋ยววันนี้ก็จะไปส่งถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับ ลูกค้าติดเครดิตด้วย แล้วก็จัดไฟแนนซ์อนุมัติผ่านแล้วนะครับ รถคันนี้มีตำหนิบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่รถเราเก็บงานเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ รถถามว่าสวยไหมสวยเลยนะครับ เป็น smart cab นะครับ cab เปิดได้นะครับ ในราคาอยู่ที่ 239,000 บาทนะครับ ตัวนี้ cab เปิดได้ เราก็จะไปส่งมอบปลาร้าส่งมอบความสุขให้ลูกค้ากันนะครับกับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับ วันนี้ออกเดินทางกันเลยครับ ไปที่ จังหวัดแพร่นะครับ ทางด้านภาคเหนืออีกแล้วนะครับสำหรับคันนี้ไปภาคเหนือครับ จังหวัดแพร่นิพนธ์ออโต้คาร์พร้อมทีมงานธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ 2019 ออกเดินทางกันเลยครับ เนี่ยนะครับ ตอนนี้กำลังขึ้นเขานะครับ นี่เห็นไหมครับท่ามกลางสายหมอกนะครับ นี่นะครับ จังหวัดจะเข้าสู่เขาน้ำหนาวนะครับ เพชรบูรณ์นะครับ ตอนนี้ก็ มาดูนะครับท่ามกลางสายหมอกครับกับนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ วิวสวยๆช่วงการฝนตกแต่รถจะเปื้อนหน่อยนะครับ ในระหว่างทางนะครับ ก็เจออุบัติเหตุนะครับ ฝนตก แล้วก็ทำให้รถลื่นไถลนะครับ ตอนนี้ จอดติดนิ่งสนิทนะครับ ก็ระหว่างทางเดินทางขับขี่ด้วย ระมัดระวังนะครับ หลังจากที่ผ่านเขาน้ำหนาวมานะครับ ก็มาถึงอยู่ที่หล่มสักแล้วนะครับ ตอนนี้สภาพรถก็เปื้อนโคลนนิดหน่อยนะครับ ก็ จะเดินทางต่อนะครับ ทั้งที่ผ่านฝนนะครับ แล้วก็เห็นเจออุบัติเหตุนะครับ เยอะแยะนะครับ อยู่ที่บนเขาน้ำหนาวเลยนะครับ บนเทือกเขาน้ำหนาวก็หน้าฝนนี่ขับรถระมัดระวังด้วยนะครับแล้วเราไปเจอกันที่บ้านลูกค้านะครับ ที่ จังหวัดแพร่กันเลยครับ ตอนนี้นะครับก็ถึงนะครับ เขาค้อเพชรบูรณ์แล้วนะครับ ก็ด้านข้างก็จะเป็นวัดผาซ่อนแก้วนะครับนี่นะครับวิวเขาสวยๆเลยนะครับ กับผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับทีมงานธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์2019 มุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดแพร่นะครับ ถึงแล้วประตูเข้าสู่เมืองแพร่อีกแล้วนะครับ มาอีกรอบหนึ่งแล้วเมืองแพร่น่าอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ บ้านลูกค้าอยู่ในหุบเขานะครับ อำเภอวังชิ้นนะครับตำบลนาพูนนะครับ จังหวัดแพร่นะครับ ลูกค้าไม่ได้ปักหมุด GPS มาให้ผมนะครับ ก็เลยต้องลำบากนิดนึงต้อง คอยโทรประสานงานกับลูกค้านะครับ เพราะว่าลูกค้าไม่ได้ปักหมุดให้นะครับ ก็เลยต้องลำบากนิดนึงนะครับตอนนี้ไม่รู้จะหลงทางเข้าป่าอีกหรือเปล่ามีแต่ป่าแต่เขาอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เราก็ไปส่งนะครับ ถึงหน้าบ้านแท้แน่นอนกับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับ ดูนะครับ เส้นทางที่ไปส่งมอบแต่ละครั้งแต่ละเที่ยวนะครับ เนี่ยนะครับ สุดๆทั้งนั้นเลยนะครับ กับนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ไปสวัสดีลูกค้ากันครับ ก็ขับมอไซค์มารับเราแล้วนะครับ <laughs> โอเคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
ถึงแล้ว8 ชั่วโมง
เรามาถึงแล้วนะครับ8 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ที่จังหวัด เอียงของจังหวัดแพร่เนาะ
จังหวัดแพร่
พี่เป็นคนที่ไหนครับเนี่ย
สกลนครครับ
อ้าวคือมาอยู่พี่
เออพอดีบังเอิญไม่ได้แฟนพี่ครับ
โอ้พี่เราอยู่มาได้เฟนอยู่พี่นะครับโอ้ยผมนึกว่าสิได้บอกว่าคนเหนือแล้วจะอูเบาอูเหนือได้ปะเนี่ย
ครับ มันก็ เว้าเหนือแหน่ปนอีสานแหน่ล่ะครับมาอยู่โดนมันก็หลงๆลืมๆไปครับ
อ๋อแจมๆกันไป 15 ปีเริ่มเนาะ
ครับครับ ครับ
มาอยู่นี่15 ปีเลยลูกจะคนแล้ว
ลูกคนเดียวครับ
เนาะผู้หญิง คุณนั่นบ่
ครับผู้หญิงนอนหลับอยู่
อ๋อพี่ครับตอนนี้เราสัมภาษณ์นะครับ ว่าพี่เขาเนี่ยอยู่ที่จังหวัดแพร่นะครับ แล้วทีนี้ ติดเรื่องธกสเนี่ยลูกค้าหลายท่านนะครับ ติดแน่นอนนะครับ ถ้าไปผ่อนอะไรนะเขาเรียกว่าพักชำระหนี้นะครับ
พักชำระหนี้
อย่าไปพักนะครับ ถ้าใครพักชำระหนี้แล้วซื้อรถตอนนี้มันกับสถาบันการเงินหลักเนี่ยไม่ได้แน่นอนนะครับ แต่เราก็ยังมี บริษัทไม่ได้พี่ผมฝากถือไว้ก่อน <laughs> เรามอบปลาร้าให้แล้วกัน ผมกราบขอบพระคุณบริษัทไมด้าลิสซิ่งนะครับ สาขา พิษณุโลกนะครับ วิ่งมา 200 กิโลเพื่อจะมาเซ็นสัญญาให้นะครับ นี่แหละครับ ถึงว่าลูกค้าอยู่ที่ไหนเราก็เซ็นได้นะครับ ขอให้ลูกค้าชัดเจน เขาขออะไรก็มอบให้ ได้ผ่านแล้วก็มันไม่ยากมันไม่ยากเกินความสำเร็จเท่าหรอกเนาะพี่เนาะ
ครับครับ
บางคนเนี่ยเอาสมมติโฉนดเนี่ยย่านเขายึด
อืม
แสดงว่าย่านเขายึดแสดงว่าเจ้าสิ
สิปล่อยรถ <laughs>
บ่ผ่อนปล่อยรถยึดแล้วแม่นบ่ล่ะ
เออ <laughs>
ถ้าไม่ไหวจริงๆเหลือมันเหลือน้อยเดี๋ยวเอาคืนเพิ่นไปเพิ่นก็บ่ได้มีปัญหานะครับ ในเรื่องนั้นไม่ต้องกลัวนะครับ ลูกค้าถ้ากลัวไปแล้วไม่มีเอกสารสิทธิ์ทำกินไม่กล้ายื่นให้เนี่ยมันก็ไม่ผ่านมันไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน
ครับ
แต่ว่าเฮามั่นใจพี่ผ่อนให้5 ปีนึง
อาครับ
อดทนเอานะครับ
ครับผมครับ
ผมกลับเป็นหนี้หลาย10 ปี ผมยังบ่เบิดนะครับ ผมนี่แหละผมก็ยืมไม่ครับว่ายากครับ <laughs> ขอแต่มีเครดิตครับเอาไปก้อนครับพี่เลยพี่คนเฮาบ่มีหนี้มันจะบ่มีเรื่องการทำงานนะครับ
เออ
มันจะนอนเปียแล้วครับกับบ่บานะครับใครที่บ่มีหนี้ก็ดีนะครับคนไหนที่มีหนี้ได้ด้วยเป็นหนี้แล้วนะครับนี่ธกสกับว่าหลาย
ครับ ครับ
นี่ก็ผ่อนไปแต่ว่านี่รถนี่ต้องเสีย วันนี้เรามาถึงจังหวัดแพร่นะครับ
ครับผมครับ
ไม่ใช่ว่าน้อยๆกิโลนะครับ ผมมาส่งจริง ซื้อจริงส่งจริงย่านบ่ครับพี่เอาสัมภาษณ์นะ
ย่านบ่
บ่ย้านครับบ่ย้านครับเพราะว่าผมติดตามอ้ายเพิ่นมา
ตอนที่ตามนิพนธ์มาด่วนไป
จะ2 ปีครับ
2 ปี
ครับ
แต่ไปเซ็นหมองอื่นไปก่อน
ครับ
นี่แหละครับมองไหนกันไม่เป็นไรนะครับถ้าเกิดไปเซ็นไปแล้วถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ผมเป็นตัวเลือกสุดท้ายครับกับนิพนธ์นะเราก็เป็นตัวเลือกสุดท้ายให้กับพี่น้องนะครับอย่างน้อยๆเขาก็ได้รถมาให้ใส่มาให้ขี่
มองไหนคือกันเบิด
ครับ
นะครับอย่างในถ้ามีปัญหาเรื่องรถก็โทรหาพวกผมได้
ครับ
ครับผมครับครับ
นะครับ บางอย่างมันไม่ได้ดีเสมอไปรถมือสองเนาะ
ครับ
แต่ถ้าถามว่าผมก็ดูแลให้เบื้องต้นแล้วนะครับมันอาจจะเกิดอีหยังขึ้นแน่ก็ยังโทรปรึกษากันนะครับอยู่แถวนี้มีร้านช่างป่ะพี่
ครับ ครับผม มันก็มี
เด่นชัย
ครับเออครับเด่นชัยแล้วก็ตัวอำเภอองชิน
วังชิน
เออ
มีอะไรก็เดี๋ยวค่อยโทรหาพวกผมก่อน
ครับผม
เนาะแต่ว่าตอนนี้ผมขี่มา
นะ
จักกิโล
600กว่ากิโลครับ600กว่า
ผมลองมาให้เรียบร้อย ขี่ย่านมานี่เอาขี่มาหอด600เปิดสายวัดเบิ่งยังว่ามีหอดควัน
เออ <laughs>
เออ แล่นมาอย่างก็ดีสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีนะครับสวัสดีครับ
มาจากมหาสารคามครับผมมาส่งรถหอดพี่ ลองมาให้เลยขันห้างสิขี่กลับซะเด้แต่ว่ามาถึงก็ถือว่า
ก็
โอเค ก็ดีใจนะครับวันนี้ก็มาถึงที่จังหวัดแพร่นะครับเมื่อก่อนผมไปส่ง
<laughs> นะครับ
น่าน
นะครับ
ว่าแม่สิว่าไก่กระสูสีกันเลยนี่โอ้ยสูสี
น่าก็แก่ไกลๆกันนะครับ
พี่น้องใกล้ๆกันเลยนั่น
ก็วันนี้นะครับ
นั่นไปไกลครับนั่นไป100 กว่าโล
100 กิโลนะครับ
เอานั่นแหละแต่ว่าออกซ้ายมานี่
วันนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่จังหวัดแพร่นะครับกับพี่เตยศวันนี้ขอบคุณลูกค้ามากนะครับขอบคุณพี่ชายมากแล้วก็นะครับลืมได้ขอบคุณพี่สาวด้วยนะครับทางฝั่งด้านนู้นด้วยนะครับวันนี้นะครับ
อันนั้น 100 เดี๋ยวเราจะได้สัมภาษณ์พี่เขาเรียบร้อยนะครับ ว่าแล้วเราก็ติดเครดิตเรื่อง ราชาธกสนะราชาก็คือเรามีนโยบายของรัฐบาล ผมก็งงว่ารัฐบาลนี่คิดว่า ให้เจ้าเกษตรกรไปพักหนี้ได้ แต่ไปยื่นเรื่องเอกสารอย่างอื่นจะไม่ได้ติดเครดิตนี่งงเลย ผมงงเลย ที่จริงแล้วนะไม่ได้เกี่ยวกันนะครับ แต่ว่าธนาคารเขามา fix ตรงนี้มันก็เลยพลาดก็เลยซื้อรถที่อื่นไม่ได้แล้วได้กับผมเองขอบคุณมากมากครับพี่
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับวันนี้นะโคตรสะกดบ้านเฮานะครับ
คนสกลครับคนสกล มาอยู่แพร่นะครับ ผมเป็นคนกาฬสินธุ์นะครับไม่ได้เมียอยู่สารคามก็เลยได้เป็นถึงกาฬสินธุ์สารคาม
เออ <chuckles>
นี่ สารกาฬสินธุ์กับหาดสกล ผมไปเรียนตอนนครพนม
เมื่อวานนี้ก็ไปสกล
เมื่อวานก็ไปสกลครับผมไปไม่ทันครับเลยบ่ได้เข้ากล้องน้ำมู
ไปสกลครับ หาจนหอด6 โมงแรงครับ
ถ่ายนิพนธ์ถ่ายจนหอด6 โมงแรง ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับใครอยากดูรถฝากติดตามด้วยนะครับ
โอเคนะครับ
สโลแกนนิพนธ์ว่างเลยพี่
ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วครับ
แน่ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วเข้ามาจังหวัดแพร่นะครับผมขอบคุณมากๆครับลาไปก่อน
นะครับขอบคุณมากนะครับ นะครับเดี๋ยวผมพาลูกค้าดูรถก่อนนะครับวันนี้ก็นะครับเก็บก่อนนะครับวันนี้นะครับวันนี้เรามาที่อำเภอวังชิ้นนะครับตำบล
โอ เคครับ
นาพูนนะครับมาส่งเจ้า Toyota Vigo คันนี้นะครับ 239,000 บาทลูกค้าไม่ได้ต่อรองเลยแล้วก็ที่สำคัญลูกค้าติดนะครับติดเรื่องธกสนะครับเรื่องการพักชำระหนี้ไปสถาบันการเงินที่ไหนนะครับก็ไม่มีใครรับนะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณบริษัทไมด้าลิสซิ่งนะครับที่อยู่จังหวัดพิษณุโลกนะครับเดินทางไกลมาจัดไฟแนนซ์ให้เราได้อนุมัติผ่านเรียบร้อยแล้วก็ส่งถึงหน้าบ้านส่งถึงจริงแท้แน่นอนนะครับการันตีได้นะครับส่งจริงถึงหน้าบ้านถ้ารถไม่ตรงตามรีวิวลูกค้าปฏิเสธรับรถได้นะครับทุกคันเลยนะครับอันนี้คือเรื่องจริงนะครับเรา การันตีให้ได้ถ้ารถไม่ตรงตามปกตามรีวิวนะครับ ลูกค้าก็ปฏิเสธรับรถได้ ตัวนี้เป็น Smart Cab นะครับ ปี 2011 ได้ 12 นะครับ เป็นตัว J นะไฟฟ้านะครับ ทุกอย่าง safety ล็อก cab เปิดได้นะครับ
ครับกลับมา
ภายในสวยๆ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายให้เรียบร้อย แล้วก็เช็คต่างๆ ให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับคันนี้ ก็วันนี้เดินทางมาจากจังหวัดมหาสารคามนะครับ ตั้งแต่ 6:30นะครับ ตอนนี้ก็เวลา
อันนี้ผมล้างพื้นหมดเรียบร้อย
16 นาฬิกานะครับ 16นาฬิกาแล้วเราเดินทางมาระยะทางไกล ลูกค้าไม่ได้ลองรถยากเลยนะครับสำหรับวันนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ไม่จะช้าพี่ ต้องแนะนำไปก่อนเอาดินไว้พื้น
ก่อนจากกันไปเดี๋ยวไปขอบคุณลูกค้ากันก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวก่อนจากกันนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่สาวด้วยนะครับ
เดือนหน้า
ขอบคุณนะครับ
เอาเดี๋ยวเขาจะแจ้งเขาไม่แจ้งมาเหรอ
แล้วก็ ขอบคุณพี่ชายด้วยนะครับ อันนี้พี่ชายนะ น่าจะเป็นพี่ชายผมนะพศ
เออผมสองสีเป็นน้องกะ
พี่ผม
เนอะ
24เป็นพี่
โอ้ครับ
ผม25นะครับ เป็นพี่นะ
เออครับ
ผม21
<laughs> โอเคนะครับ เจอกันใหม่กับพี่ระยะ
ลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าว่าเราจะไปที่ไหนหลังสงกรานต์ค่อยว่ากันครับพี่น้อง
โอเคครับสวัสดี
มือนี่ขอลาอยู่ จังหวัดแพร่ตีไปกลับนะครับคงไม่มีรถอีกแล้วที่จะไปส่งหลังสงกรานต์ค่อยทยอยส่งประมาณ
นะครับ หลังสงกรานต์
4-5 คันนะครับก็ขอขอบคุณมากๆพี่ขอบคุณมากครับน้องครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ครับ